ตอนนี้เดี๋ยวมองนี้นี่มา
ไหนวะยิงจากไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่เนี่ยหน้าหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยบ้านซ้ายมือ
อ๋อเนี่ย
เอาไหมล่ะ
โอ้ไม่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 ไปเลย โอ้
ตาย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 
โอ้ ตายตายแล้วตายแล้ว
ไอ้เหี้ย ป่วยแล้วมัน
ไปแล้ว
ยังไงตะวันก็ยังไงตะวัน เพื่อน เอ็ดวิน เอ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เหี้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย ช่วยหน่อย อุ้ย รถระเบิดตะโกยไอ้สัสก็ตาย เออจาน เอารถขับเอารถขับ เฮีย เฮ้ย เกมหลุดอ่ะ เกมดิ เฮีย ไอ้ฝูไอ้สัตว์เดินอยู่สามตัวเนี่ยอยู่หน้าตึกมึงอะยิงมันดิ เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงยิงมันดิมึงยิงมันได้นะเว้ยมึงยิงมันได้
เมื่อกี้เอาตรงๆป่ะ
เฮ้ยเร็วๆมึงมายิงมันดิมันมึงยิงมันได้อะเหรอ
เยี่ยว ปั๊ม ปั๊มยา เมื่อกี้เยี่ยวแตก
มาหลังตึกกูแล้ว ไอ้เกม โว้ยมันขึ้นตึกกูมามันขึ้นตึกกูมามันขึ้นตึกกูมาช่วยกันด้วย เรามาอยู่ด้วยกัน มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
เยี่ยวแตกเลย
จะแตกอาคอมเลยเหรอฮะ เออดูดูดู เดี๋ยว ไปมันมันโดนเราก็โดน เหมือนหนีพี่ ไอสัตว์เราเรายังมีรถจี๊ปของเราอยู่นะเว้ยถ้าเรารอดจากตรงนั้นเราไปได้รถจี๊ปนะเว้ย
เมื่อกี้แอบอยู่หลังเก้าอี้ตอนแรกนึกว่ามันเห็นแล้วเราวิ่งมา
ต้องไปแล้วไปดิไปดิใครนำไปแล้วกูไปแล้ว
ไปนู่นแล้วมันวิ่งไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว เออเร็ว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 รีบไปรีบไป รีบไปเอารถจี๊ป รีบไปเอารถจี๊ปเรารีบ เออไม่เป็นไรปั๊มยาไปก่อน เรารถนะเราเร็วกว่ามัน ไอ้เหี้ยใครแม่ง
อย่างหา
ใครบอกว่าตัวเดียว แต่ละเลือดแต่ละคนนี่เปลี่ยนเปลี่ยนมางั้นเลยเหี้ย ไอาจารย์เอฟสิบไปเลยอาจารย์ เอฟสิบไปเลย